ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมช่องช่างซ่อมเชฟนะครับ วันนี้ผมมีรถ optra คันหนึ่ง อาการรถเข้ามาก็คือ รถสะดุด สตาร์ทขึ้นแล้ว รถมีรอบสวิงนะครับ สะดุดสวิง ขับไปแล้วดับอาการดับก็มีนะครับ สอบถามประวัติจากลูกค้า ลูกค้าเป็นคนอายุมากสักหน่อยนะครับ ก็คือแจ้งว่า ไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหน ไม่ได้ไปซ่อมอะไรที่ไหน อาการเพิ่งเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อาการตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็ไม่ได้ประวัติอะไรจากลูกค้านะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องมาไล่นับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ไปแล้วแหละ ผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปหลายตัวแล้ว เปลี่ยน เพราะว่าในโค้ดมันจะมี ฟ้องเซ็นเซอร์ เพลาเหวี่ยง แล้วก็ MAP เซนเซอร์ไอ้สองตัวนี้ที่มันฟ้องอยู่ในโค้ดอ่ะ ผมลองเปลี่ยนไปแล้ว อาการไม่หายนะครับ ก็ เพิ่มเติมก็คือเซ็นเซอร์เพลาเบี้ยว ผมก็ลองเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือลองสับเปลี่ยนดูแล้ว อาการรถไม่หายนะครับ ก็หัวเทียนก็ลองแล้ว กำลังอัดผมวัดไปแล้วได้ 175 นะครับ ก็คืออยู่ในขั้นที่กำลังอัดดีอยู่นะครับ ก็คือได้ไม่ได้เกี่ยวกับกำลังอัดนะครับ หัวฉีด ผมเอาหัวฉีดออกมาเช็คแล้ว เอามาฉีดดูว่าหัวไหนฉีดเยอะฉีดมากหรือหยดหรือเปล่าอะไรนะครับ ก็ปรากฏว่าทั้ง 4 หัว ฉีด เท่าๆกันนะครับ ก็คือปกติอยู่ ก็ประกอบเข้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดู ตัว mark สายพาน timing นะครับว่า มันจะอยู่ตรงขีดหรือเปล่า ตอนนี้จะเริ่มขั้นตอนไปดู mark สายพาน timing นะครับ เดี๋ยว จะไปดูกันครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยว่า mark จะตรงหรือเปล่านะครับ อาการรถแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูอาการด้วยว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะก่อนจะตั้ง mark นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็เดี๋ยวเราดูอาการกันนะครับ อาการก็คือ รถมันจะสั่นสะดุดนะครับ ใน สตาร์ทประมาณ 3-4 วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ลองสตาร์ทดูครับ เอาสตาร์ท นี่นะครับ อาการปกติก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ แล้วอีกสักพัก นะครับ เริ่มโยกแล้วครับ นี่นะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแบบนี้เนี่ยมันจะกระตุก นี่นะครับ นี่คืออาการนะครับ หัวเทียนคอยพวกนี้ลองสับลองเปลี่ยนดูหมดแล้วนะครับก็คือไม่มีปัญหา ขั้นตอนต่อไปนี่เราจะมารื้อตัวชุดไทมิ่งดูว่า mark มันจะตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่นะครับ เราจะดูสังเกตมันจะมี mark ที่ช่างข้างนอกเขาขีดมา2ขีดนะครับ ขีดสีเหลืองเนี่ย ขีดผิดนะครับ สีขาวถึงจะถูก เดี๋ยวเรารอดูกันว่า มันจะตรงหรือเปล่านะครับ หมุนไป นี่เขาเหวี่ยงขึ้นมารอบที่2รอบนี้นะครับมันจะตรงนะครับ เบาๆ เบาๆ อีก นี่นะครับ ดูข้างล่างกันครับ เห็นไหมครับนี่ ข้างล่างตรงแล้วนะครับ ตรงไปเลยข้อเหวี่ยงนะครับ พอข้อเหวี่ยง mark ตรง ส่วนพาลูเบี้ยวนะครับ ปกติแล้วนะครับพอลูเบี้ยวมันจะขึ้นมาอยู่ mark อยู่ประมาณนี้ฟันมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้ามีตัวล็อกนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้หมายถึงมันเคลื่อนไปเยอะนะครับ เคลื่อนไป ตำแหน่งหนึ่ง ส่วนด้านข้างไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องไปสังเกตมัน ไม่เกี่ยวนะครับ mark จริงๆของ optra Aveo มันต้องมีขีดแบบนี้นะครับนี่ขีดแบบนี้ มันจะเฉียงกันอยู่ประมาณนิดนึงแต่ mark มันต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่หน่อย อันนี้มันอยู่ต่ำเกินไป เป็นสาเหตุทำให้รถสะดุดได้นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองเสนอลูกค้าเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็นี่นะครับเรา ได้ตั้ง mark ใหม่นะครับเป็น มาร์คไทมิ่ง ลักษณะ มาร์คไทมิ่งมันจะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ อ้าว ลักษณะ mark timing จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ปกติแล้วมันจะมี ตัวล็อก timing อีกตัวหนึ่งล็อกเฟืองไว้ตรงนี้ครับ มันจะตรง แต่ถ้าเราคาดเดาเอาแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับ มันจะไม่ต่ำกว่านี้ ถ้าลงต่ำกว่านี้ก็คือรถสะดุดเหมือนเมื่อกี้ครับ อันนี้เราตั้งตรงแล้ว ข้างล่างก็เป็น mark จุดเดียวอยู่ที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เหมือนที่ถ่ายให้ดูรอบแรกนะครับ ประมาณนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อย ใส่ มูเล่หน้าเครื่องไว้กันสายพานมันหลุดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่าอาการรถมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อาการรถมันก็จะนิ่งขึ้นนะครับ มันจะไม่กระตุกไม่สะดุดนะครับ มันจะนิ่ง แต่รอบค้างก็คือปีกผีเสื้อนะครับ ปีกผีเสื้อมีปัญหาอยู่นิดหน่อย นี่รถมันจะนิ่งประมาณนี้ครับ อาการ มันจะแตกต่างจากรอบแรกนะครับ รอบแรกมันจะมีอาการสะดุดกว่านี้นะครับ นี่รถจะนิ่งประมาณนี้ ก็คือสรุปได้ก็คือตัว ลูกค้า เห็นถามจริงๆแล้วลูกค้าไปเปลี่ยนสายพาน timing มาครับ เพิ่งบอกประวัติก็คือเพิ่งเปลี่ยนมา แต่ mark timing เคลื่อนนะครับ เป็นเคลื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลง การจุดระเบิดมันคงไม่ได้ครับรถมันสะดุดนะครับ ก็สรุปแล้วคืออยู่ที่สายพาน timing นะครับ มีปัญหา ก็เดี๋ยวแจ้งเปลี่ยนลูกค้าไปด้วย เพราะว่าตัวตึงสายพาน timing ลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเปลี่ยนแค่สายพาน กับตัวตามนะครับ ตัวตาม timing นะครับ โอเคครับ เคสนี้ก็สรุปว่า mark timing ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนชุด timing ไปครับผม
ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้ เพื่อนๆคนที่ขับรถเชฟหรือช่าง ไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ จะได้ดูกันนะครับโอเคครับมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ